สวัสดีครับเพื่อนผมช่างกิจนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะมาบอกวิธีการแก้ปัญหาของตัวกระจกมองหลังนะครับพอดีมีเพื่อนๆบางคนทักมาถามช่างกิจนะครับว่าช่างกิจกระจกมองหลังมองเหมือน ไม่ชัดเลยมันเบลอมันชัตเตอร์ซ้อนมากอย่างนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะมาบอกวิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับว่าต้องทำยังไงนะครับ กระจกมองหลังถึงจะไม่เบลอนะครับ อย่างแรกเลยเดี๋ยวช่างกิจจะพา ช่างกิจจะแนะนำก็คือหนึ่งละ ก็คือเจ้าตัวยางนะครับเพื่อนๆยางหน้ากับยางหลังเพื่อนๆต้องเติมให้พอดีนะครับเพื่อนๆยางหน้าถ้าเพื่อนๆขับแบบไม่หนักมากน้ำหนักไม่เกิน200กิโลก็เติมยางหน้าสัก29แล้วก็ยางหลังสักประมาณ32 33ปอนด์จะอยู่ประมาณนี้นะครับจะ สามารถช่วยลดได้นะครับส่วน ถ้า ปัญหาจริงๆมันแล้วมันอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆง่ายๆเดี๋ยวช่างกิจจะให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆลองดูตรงนี้ครับเพื่อนๆตัว เขาเรียกว่าตัวขากระจกของเพื่อนๆนะครับมันจะมียางครอบไว้อยู่อย่างนี้ใช่ไหมเพื่อนๆสองข้างเนาะให้เพื่อนๆลองแกะยางตัวนี้ออกก่อน แกะยางตัวนี้ออก อาจจะออกยากหน่อยนะครับ แกะออกแล้วเพื่อนๆจะเห็น ระหว่างตัวขากระจกตัวนี้กับ ตัวฐานตัวนี้นะครับจะเห็นว่า มันมีขนาดเกลียวที่เหลือเยอะนะเพื่อนๆ มันอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้กระจกมันเบลอนะครับเพื่อนๆเวลาขับไปแล้วรถมันสั่น มันก็จะทำให้กระจกมองหลังมันเบลอก็มองไม่ชัดนะครับมันอาจจะเกิดอันตรายได้ วิธีแก้ก็ง่ายๆเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเจออย่างนี้นะถ้าของเพื่อนๆเป็นแบบนี้ ก็ใช้ ประแจเบอร์14นะครับขันแล้วก็หมุนเกลียวลงไปให้สุดนะครับเพื่อนๆเกลียว ตัวขากระจกนะครับ ลงไปให้สุดมันจะช่วยในการลดการสั่นได้นะมันจะไม่ทำให้การมองหลังมันเบลอ เนี่ยแล้วก็เราหมุนตัวนี้ขึ้นก่อนให้สุดเกลียว แล้วก็เราหมุนตัวขากระจกนี่ลงให้สุดจน มันสุดนะเพื่อนๆแล้วก็ขันตัว14ตัวบนนี้ล็อกนะครับจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับนี่คือการขันให้สุด เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับวิธีแก้ปัญหาง่ายๆสำหรับรถเพื่อนๆที่ใครที่เจอปัญหาแบบนี้อยู่นะครับ อาจจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับ เนี่ยโอเคก็ประมาณนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนครับสวัสดีครับ